นี่ไง ลายมือท่าน
สวยๆทั้งนั้นเลยครูก้อยสวัสดีค่ะ มาแล้ว30,000จะทำมาแล้ว50,000ยัง
พวกนางรำก็จะเพลงอะไรเปิดได้มา
สำเร็จแล้วนะคะ ครูโต มีฮะตอบแล้ว
นะครับก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับแล้วก็พร้อมกับทาง ท่านผอ.นะครับณัฐพงษ์ทองหล่อนะครับผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดปทุมธานีได้เปิดนะครับเปิดป้ายอาคารนะครับเป็นทางการนะครับแล้วก็ 12 นาฬิกานะครับก็จะเป็นแขกผู้ร่วมงานรับประทานอาหารพร้อมกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ พี่ๆป้าๆนะครับทางเครือข่ายทางอาสาสมัครนะครับแล้วก็มาร่วมนะครับโรงทาน 14 โรงทานร่วมกันในวันนี้ครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
I love you.
ตามอัธยาศัยเลยนะครับพี่ๆทุกท่าน
งาน กองการศึกษาของกศน
แล้ว
พูดผิดแล้ว
ร่วมบริจาคเท่าไหร่ครับ ร่วมบริจาคเท่าไหร่ครับ
10,000 บาทค่ะ
เอามากันแล้ว
<laughs> พร้อมกับท่านผอ.วิบูลย์ผลพร้อมมูลนะครับผู้อำนวยการ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชลบุรีนะครับ
ประเพณีตั้งใจกราบพระบูชาพระและจะมางานเบญจศีลพร้อมกันครับ
อย่าดึงกันร่วง ตรงนี้มันบางนี่พอดี